แต่ไอการ์ตูนที่ผมอ่านนะครับนะซึ่งมันเป็น official เหมือนกันแต่เขามองในแบบอีกมุมหนึ่งครับมันเขียนแบบฮาๆเลยนะ ประมาณว่าคิริโตะครับผมยกหินก้อนนี้ให้คายนะครับแล้วก็เดินออกมาจากป่าครับโดนมอนตบตาย <laughs> คายเลยใช้หินก้อนนี้ชุบชีวิตครับ อะไรประมาณนั้นทีนี้คำถามคือเอ้าหินก้อนนี้มันยกให้คายแล้วนี่แล้วมันกลับมาอยู่กับคิริโตะได้ยังไงนะครับผมไม่มั่นใจว่ามันมาได้ยังไงนะครับนะแต่ว่าที่ถ้าให้ผมเดานะครับมันจะมีจังหวะหนึ่ง ในตอนที่กำลังสู้กับ บอสตัวสุดท้ายนะครับผมในภาคอนิเมะภาคหลักนะครับนะในจังหวะนั้นเองครับผมอาสึนะโดนฆ่าเพราะว่ารู้ความลับแล้วไงครับว่าใครคือบอสตัวสุดท้ายคิริโตะมันก็เลือดขึ้นหน้านะครับมันก็เลยสู้กับบอสตัวสุดท้ายจนเต็มที่เลยในตอนนั้นนั่นเองครับผมนะที่คิริโตะเองก็โดนแทงครับผมกำลังจะตายละ แต่อยู่ๆไอหินก้อนนี้มันทำงานนะครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่าเงื่อนไขของมันอ่ะต่อให้คุณยกให้ใครไปแล้วเนี่ยสุดท้ายหินก้อนนี้จะกลับมาที่คนที่เป็นเจ้าของหรือเปล่านะครับนะก็คือคิริโตะคนแรกไงมันเลยทำให้คิริโตะเนี่ยมีเวลา10วิสุดท้ายนะครับนะพระเอกก็เอาหินก้อนนี้มาให้กับยูจีแล้วที่มันตลกก็คือว่าเอายูจีรู้จักหินก้อนนี้ด้วยเหรอมันคือโคบอลไอตามนั้นเลยนะครับผมก็ตกใจเหมือนกันนะเอ้ามันมีชื่อด้วยเหรอวะ ไม่รู้ว่าหินก้อนเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะมีหินก้อนนี้ก้อนเดียวจริงๆนะครับนะที่เป็นหินก้อนสีฟ้านะครับเพราะว่าตามเท่าที่ผมดูในอนิเมะมันไม่เคยมีนะครับนะที่เป็นหินคือเอาง่ายๆคือพระเอกแทบจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่เป็นของอ c เซสซอรี่สวยๆงามๆเลยไงคุณผู้ชมครับเนาะมาเรามาต่อกันเลยครับ แล้วผู้หญิงคนนั้นรอดหรือเปล่าครับเธอตายแล้ว แล้วผมอ่ะช่วยอะไรเธอไม่ได้เลยแล้วในท้ายที่สุดเนี่ย สิ่งเดียวที่ผมเหลือก็มีแค่ตอนนี้แหละ
でも。
แต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกนะยูจีอลิสน่ะยังมีชีวิตอยู่นะมันไม่ใช่เรื่องละมันไม่ได้จบเหมือนผมโอเคไหมตามนั้นนะครับนะ
つまり。
พวกเราเนี่ยจะต้องพาอลิสกลับมาให้ได้แล้วพวกเราเนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าพวกเราจะต้องช่วยเธอได้ด้วยมือของพวกเราแน่ๆผมจะพาอลิสกลับมาให้ได้เลยครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามผมจะฟันฝ่ามันไปเคียงข้างคุณเองครับคุณคิริโตะทีนี้นะครับผมนะฤดูใบไม้ผลิกำลังจะเข้ามาสินะกำลังจะอุ่นอีกครั้งหนึ่งก็คือมันครบรอบ1ปีแล้วนี่พอมาคิดดูแล้วเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าพวกเราเนี่ย
ユージは。
วันนี้คือวันสุดท้ายที่ฉันจะได้ฝึกฝนกับรุ่นพี่เลียน่านะ เอ้าดอกไม้นี่มันห่างออกไปเลยนะ ฮะใครวะ เอ้าเมดิน่ามาทักเองเลยครับ
頼む。
อยู่ๆฉันอาจจะเด็ดดอกไม้ดอกนั้นอ๋อขอโทษทีนี่เมดิน่าว่าแต่แมวตัวนั้นมันไม่ใช่ธุระกงกาอะไรของนายซะหน่อยนี่มีแมวตัวใหม่แล้วนะครับก็ลืมเราไปละนั่นน่ะสินะครับนะอย่างน้อยก็
あのさ。
I'm raising sunflower too ผมก็จะมาดูดอกไม้ด้วยเหมือนกันนะครับนะถ้าเกิดว่า ดูสิครับว่ามันดอกไม้มันค่อนข้างหลากหลายเลยเนาะ นี่เป็นสวนที่นายดูแลอยู่อย่างนั้นหรือไงฮะฉันมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้เหมือนกันนี่ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็โอเคก็ได้ฉันจะไม่ยุ่ง
ああ。
แต่ไอ้ดอกไม้ป่าพวกนี้น่ะน่าจะเหมาะกับเล่นกับแมวนะนี่เมเดน่าแค่แบบว่า หยุดเลยพวกเราไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไปแล้วนะอย่าสานต่อความสัมพันธ์สิ
メディナ。
อ๋อหมายถึงว่าจะไปไหนก็ไปนะครับขอโทษด้วยอยู่เฮดนะครับนะเฮดก็คือมือหันหัวไปไกลๆนะครับประมาณนั้น
どうして。
<laughs> เมดิน่า ดูท่าทางความสัมพันธ์จะไม่กระเตื้องขึ้นเลย จะทำอะไรเพื่อเธอได้บ้างเนาะในที่สุดเราก็กำลังจะได้เลื่อนชั้นเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ผ่านมาหนึ่งนี่ฉันขอถามเรื่องหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายกับนายได้ไหม
何ですか？
เชิญเลยครับ
アインクラッド流には
ตกลงแล้วอันขาดสไตล์ของนายกันเนี่ย
まだ私に
มันเป็นของนายจริง
先があるな。
ๆ หรือเปล่ากันนะจะยังมีอะไรที่มันแอบซ่อนไว้อีกหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับนะแต่นั่นก็แปลว่า
アインクラロイソードスキルのことだが。
ถ้าหากว่าเรา up skill ของผมขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย
だが、訓練用の木剣の優先度では
หมายความว่าถึงตอนนั้นเนี่ยดาบไม้เนี่ยอาจจะรับแรงปะทะของมันก็ไม่ได้นะ
発動することができない。
โอ้โห นี่คิริโตะยังรู้นะครับว่าดาบเนี่ยมันไม่สามารถใช้กับ
私は幾度も考えた。
พลังของอันขาสไตล์ได้มากกว่านี้ครับ
一体な私と同じ独自流派の使い手でありながら、
ฉันน่ะใช้เวลาฝึกทุกคืนนะที่พยายามจะนึกอยู่เลยนะว่า ง่ายๆก็คือว่าไม่มีความหวาดกลัว หรือว่ายังคงยึดมั่นกับสไตล์ของตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนกลายเป็นแบบที่พี่โซเลน่าสอนเลยนะครับนะ
に思い至ったの。
ก็แค่แบบว่าไม่เข้าใจเลยจริง ๆ ว่า นายต้องฝึกท่าทางอะไรยังไงอ่ะจนถึงทุกวันเนี่ย
お前のその揺るぎない強さ、
ประมาณว่าฝึกแบบว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก
そして
คือฝึกมาจนขนาดที่แบบว่า
自信の理由。
ไม่ว่าท่าไหนมาเนี่ยก็เอามาปรับประยุกต์ใช้กับท่าของตัวเอง
それはお前が秘めたる力の中にあるのではないかとな。
แล้วก็เป็นอันขาสไตล์แบบใหม่ขึ้นมาได้เฉยๆอ่ะแต่ว่าไม่สามารถที่จะเปลี่ยนลบล้างออกไปได้เลยครับผมนะ ประมาณนั้นเลย ในสุดฉันก็จำได้แล้วล่ะว่ามีบางอย่างที่มันซ่อนลึกอยู่ข้างในตัวของนายอยู่จริง ๆ สินะ
私はただ見たい。
ฉันอยากจะเห็นมันจริง
いや、
ๆเลย
知りたいのだ。
อยากจะรู้จังเลยนะคิริโตะ
この学院を卒業する前に。
ว่านายจะเป็นนักดาบแบบไหนกันนะ ก็ได้เลยครับพี่เลียนาผมสัญญาเลยครับว่าก่อนที่ผมจะจบการศึกษานะผมจะ
わかりました。近々必ずリーナ先輩にお見せします。アインクラッド流の
แสดงให้เห็นเองครับผมว่าอันขาดสไตล์เนี่ย
さらなる秘奥義を。
แท้จริงแล้วเป็นยังไง โอ้โห มีการอุบไว้ด้วยนะครับนะ
ありがとう、
ขอบคุณมากเลยนะคิริโตะ
キリト。それでは
<laughs> ยังไม่ให้เห็นของดีตอนนี้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าพาไปดูของดีที่ห้องได้นะครับพี่ครับ
始めようか。今日は一年の総ざらいだ。そのつもりで来い。
งั้นก็ดี แสดงให้เห็นเลยว่าในตลอดเวลาที่นายได้เรียนรู้ตลอดทั้งปี นายได้เรียนรู้อะไรบ้าง เพราะว่าสิ่งที่พี่โซเลียนาก็น่าจะรู้สึกได้เหมือนกันนะครับว่า ถ้าเกิดว่าคิริโตะมันไม่มีดีจริงๆนะครับ หมายถึงว่าวิชาอันขาดสไตล์ถ้ามันหมดแป๊กหรือว่ามันหมดมุกแล้วมันก็คือหมดมุกไง แต่ว่าคิริโตะยังมีมุกออกมาเรื่อยๆนะครับนะ ใช่ มันคืออย่างนั้นไง ก็เลยคิดว่าน่าจะมีมากกว่านั้นนะครับนะ เซนส์ของนักดาบเขาบอกกัน ครับผม